เออเออ
ตอนนี้จริงๆเอ่อกำลังกำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวถ่ายเอ่อ
ผลงานผลงาน
เอฟ โฟร์ ครับ เอฟ โฟร์ Thailand ครับก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกำลัง เรียนหลายอย่างเลยครับเรียนการแสดงเรียนบุคลิกเรียน เยอะเหมือนกันครับเพื่อที่จะได้เป็นเป็นเอ่อเป็นไทม์ในเวอร์ชันที่มันสมบูรณ์ที่สุดครับ
อืมมันจะเริ่ม
แสดงว่าเรากดดันพอสมควรกับเรื่อง เอฟ โฟร์
กดดันครับกดดันมันก็ ผมรู้สึกเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทย <laughs> รับบทเอ่อพี่ไทม์อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยอยากจะอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับก็รู้ว่าทั้งทั้งพี่ๆทีมงานเพื่อนๆนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วก็มีแฟนๆที่แบบว่ารอคอยเรื่องนี้มากๆก็เลยเต็มที่มากๆครับ
เวอร์ชันนี้มันจะเป็นยังไงฮะ
เหมือนเราเรียนบุคลิกภาพ
มันจะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้ขนาดไหนไป
ครับ ก็แตกต่างครับจริงๆจริงๆทุกเวอร์ชันถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามมันจะแตกต่างทุกเวอร์ชันอยู่แล้วส่วนในเวอร์ชันนี้ก็คุณจะได้เห็นเอ่ออาจจะเรียกว่าต้อมหมิงซื่อก็ได้ได้ต้อมหมิงซื่อในแบบของผมแล้วก็ได้เห็นตัวละครอื่นๆในแบบของของเพื่อนๆผมครับผมก็แตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆแต่ว่ายังสนุกแน่นอนครับ
เออจริงๆหลายคนติดเพลงเพลงประกอบซีรีส์บ้างเนี่ยมันต้องแบบชี้ดาวเรา
อ่า
ผมก็กำลังคิดอยู่เนี่ยตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าเอ้ยพี่ผมต้องแบบว่า
มีไหมคะ อ่า
ดาว มีแบบ
แบบนี้ไปเออ
แบบดาวตกไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่มีไหมมันมีเพลงของของเขาใช่ไหม
มีไปอ้อนวอนไหม
ตอนตอนนี้ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นทำงานในส่วนของเพลงครับแต่ว่า
อ่า
ก็ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าผมจะต้อง <laughs> ดาวตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่แต่ซ้อมวาดมือไปแล้ว
ซ้อมวาดมือกับเพื่อน
มีครับมีซ้อมบ้างครับอ่ะดูได้จากอ่าอีเวนต์ล่าสุดก็มีเบาๆสี่คนก็มีอยู่
ๆอ่า มันจะเริ่มมันจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายหรืออะไรอย่างงี้เมื่อไหร่ครับ
ก็เท่าที่วางไว้เป็นช่วงเดือนหน้าครับ
อืม
อืม อันนี้เหมือนหลุดมาแบบคั่นกูเราก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่ะ
พิเศษพิเศษอีก
ขั้นแล้วขั้นอีก
เออเออขั้นอีก
อ๋อเป็น
ขั้นไม่หยุดแล้ว
อันเอ่อเป็น ยังคั่นกูใช่ไหมครับ
อ่าเหมือนเหมือน
อ่าจะมีเวอร์ชันพิเศษ
มัน
เหมือน
ใช่
เหมือนจะมี
แฟนคลับ
ไหมไป
อีกพิเศษ
เห็นว่าเราเหมือนถ่ายตอน
อ๋อ
อีกอะไรเงี้ยมีไหม
พิเศษกัน
อ๋อล่าสุดใช่ไหมครับ
อืม
ตายแล้วบอก
เอาหลุด
อ่าหลุดหนึ่งหลุดหนึ่ง
บอกไม่ได้นะเธอพูดว่าบอกไม่ได้
ก็ ผมว่า รอดูครับแต่ว่าพิเศษแน่นอนครับ
มีใช่ไหมจะมีใช่ไหม
เอออ่ะสรุปว่ามีแล้วเนอะว่ามี
เออ บอกให้รอดูไปหนึ่ง
รอ ครับรอชมครับผม
อันนี้คือพิเศษพิเศษไปเลย
ครับ
พิเศษพิเศษกว่าเดิม
เออ
ก็ต้องติดตามครับ
เออชื่อตอนว่าอะไรคะยังขั้นแล้วยังขั้นอีก ยังขั้นไหน
ขั้นกันไปเรื่อยๆ
ก็มีแซวกันบ้างครับตอนนี้
<laughs> ขั้นไปเรื่อย
ใช่ครับ
อ่าไบร์ทเห็นตอนนี้เหมือนแฟนคลับเราแบบเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจากที่เห็นตามงานต่างๆอะไรเงี้ยเออเป็นเป็นยังไงบ้างแบบจำนวนที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ ก็ดีใจครับจริงๆรู้สึกได้เจอกันช้ามากเลยอยากเจอกันตั้งนานแล้ว <laughs> มันแบบหลายเดือนแล้วที่แบบว่าไม่ได้ออกมาเจอแต่พออันนี้จริงๆก็เป็นงานงานอีเวนต์เดี่ยวของผมครั้งแรกด้วยที่แบบว่าไม่มีน้องผมมาด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังดีใจที่ยังมีแฟนๆมาหาผมเยอะก็ขอบคุณแฟนๆมากๆที่มารอกันเห็น
ค่ะ
เห็นพี่ๆบอกว่าตรงนี้มากันตั้งแต่ตีสี่
เออ
ก็ขอบคุณมากๆครับ
ได้มีโอกาสสังเกตไหมว่ายอด follow เราในไอจีมันมีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับแต่ว่ามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ช่วงบางช่วงบางทีบางทีเราแบบว่า <laughs> บางทีเรามีงานอะไรเงี้ยมีมีคอนเทนต์มีแบบว่าไปออกรายกงรายการมันก็ขึ้นเยอะหน่อยช่วงไหนเราเงียบๆมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นแบบเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็แวะไปดูบ่อยๆว่ามันมีขึ้นมีลงอะไรขนาดไหน
เห็นครับเห็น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 อยู่เรื่อยๆครับ
ตอนนี้คนลุ้นว่าน่าจะหกล้านทันวันเกิดเรา
แต่ส่วน
ก็ก็ยินดีถ้าได้กันก็ก็ดีครับผมแต่แต่ว่าไม่ได้จริงๆไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นผมว่าก็ผมจะโฟกัสไปพวกว่าจะต้องทำอะไรต้องเรียนอะไรมากกว่าไม่ได้ไปดูพวกยอดฟอลอะไรขนาดนั้นครับ
อย่างนี้ถ้าครบหกล้านจะมีของพิเศษให้แฟนคลับนะ
หกล้านมีเออ
ตอนนี้ยังไม่มี plan ครับแต่ว่ายี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้วันเกิดผมมี plan ตั้งใจว่าจะไลฟ์สดกับแฟนคลับก็ถ้าหกล้าน
ตามสัญญา
ตามสัญญาก็ถ้าช่วงนั้นมันได้หกล้านใกล้ๆกันก็อาจจะ
เอามา
ควบไปเลย
เออ
<laughs> อะไรอย่างงี้
แต่แต่ช่วงเนี้ยแฟนๆเขาเริ่มซุ่มซ้อมทำเหมือนแบบว่าเป็นการ์ด
อ่า
โปรเจ กต์
เออให้เราอะไรอย่างเงี้ย
แอบเห็นบ้างจริงๆผมก็มีซุ่มซ้อมทำไว้เหมือนกันสำหรับโปรเจกต์
อ
แลก
วัน
่า
กันเหรอ
เกิดใช่แลกกันแลกกันครับก็เตรียมติดตามกันได้ครับ
เออ เออเป็นไงบ้างตอนนี้คนเริ่มแบบมาอวยพรแล้วอะไรอย่างเงี้ยในในในเว็บเนาะเขามีแบบให้ทำ
เออ
โอ้อันนี้ยังไม่ทราบยังไม่ทราบเลยครับมัน
ออนไลน์ เป็นบ้านแฟนคลับเขาทำให้
อ๋อก็รอรออ่านครับรออ่านก็น่าจะเป็นมาพิมพ์อวยพรอะไรอย่างงี้กันใช่ไหมครับก็ได้เลยครับรออ่านมาพิมพ์กันเยอะๆนะครับ
เออ เออ
ตื่นเต้นไหมวันนั้นมันน่าจะมีโปรเจกต์หลายๆอย่างให้เรา
น่าจะเป็นวันเกิดที่มีคนอวยพรเยอะสุดในชีวิตเลยครับปีนี้
เออจริงๆเพราะมันเป็นปีแรกเนาะที่เราเริ่มแบบมีชื่อเสียงขึ้นมา
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็
อืม
รอไม่รู้จะเจออะไรบ้างเหมือนกันครับรอครับ
อืม
ดีหรือ
<laughs> ดูเหมือน
กลัวไหมว่าจำนวน
ไม่ดี
เออดูเหมือนเป็นเรื่อง
จำนวนคนที่มา
เรื่องดีเรื่องดีครับ
อะไรแรกเออ
กังวลไหมจำนวนคนที่จะมาร่วมโปรเจกต์งาน จะเยอะจนแบบหาสถานที่รองรับลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ
จริงๆ
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้เท่าที่ทราบโปรเจกต์น่าจะเป็นเหมือนจะเป็นออนไลน์ออนไลน์ครับน่าจะน่าจะโอเคอยู่ครับอืม
อ่า จะไม่มีแบบโปรเจกต์แบบเจอกับแฟนคลับเลย
ตอนนี้ยังยังไม่มีครับเพราะว่าด้วยด้วยอย่างที่บอกปีใหม่ก็ช่วงช่วงวันเกิดผมเป็นช่วงที่งานค่อนข้างแน่นอยู่แล้วยังหาคิวไม่ได้เลยครับอืม
อืม
เตรียมตัวเซอร์ไพรส์หนักแค่ไหนครับไบร์ทกับวันเกิด อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวหลาย
มี
ๆ ครั้งเลย
มีหลายมีหลายอย่างครับมีหลายอย่างที่ที่เตรียมไว้แต่เดี๋ยวอยากจะให้รอดูช่วงนั้นกันครับผม
ใบคาดหวังเออ
แต่วันเกิดมี มีรับงานด้วยไหมคะหรือว่าเตรียมไว้อย่างเดียว
วันเกิด วันเกิดเตรียมไลฟ์อย่างเดียวครับจริงๆวันเกิดส่วนตัวผมเป็น
นั่งอยู่บ้านเลยเหรอ
จริงๆทุกปีเลยคนอาจจะแปลกใจคือผมเป็นคนที่วันเกิดจะอยู่บ้านทุกปีทุกปีผมจะไม่ไม่ไปไหนเลย
เออ เออ
จะอยู่กับที่บ้านปีนี้ก็สัญญากับที่บ้านไว้ว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาอะไรทานกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอช่วงไปไลฟ์หน่อย
เออ เออเตรียม power bank ไว้เยอะไหมฮะ
เอ่อได้
เขามีเขามีปะ
แบตร้อยเลยครับ
อ๋ออ๋อเออที่บ้านมีปลั๊กเออลืมไปไงเออ
แสดงว่าวันเดียวก็คือเคลียร์ทั้งครอบครัวทั้งแฟนคลับได้หมด
ใช่ครับยี่สิบเจ็ดใช่ครับผม
มีไปทำบุญทำบุญอะไรบ้างไหมฮะไบร์ท
อืม
ก็แม่แม่เตรียมเลยครับแม่ก็แบบว่ายี่สิบเจ็ดก็หกโมงเช้าลูกตักบาตรกันอะไรเงี้ยก็มีเตรียมก็ไปน่าจะไปที่บ้านเลยครับ
มีบุญมีอะไรไว้ก่อนหน้านี้บ้างไหมฮะที่ต้องไปทำ
เออ
อะอะไรขอโทษนะครับ
มีวัดไหนที่ต้องไปทำเป็นพิเศษหรือว่าอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น่าจะแถวบ้านนะครับคือจริงๆผมจะกลับกลับแถวแถวบ้านก็น่าจะไปวัดแถวแถวบ้านครับไม่ได้ไม่ได้มีวัดประจำอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ครับ
จริงๆเราคาดหวังโปรเจกต์ไหมเพราะว่าหลายๆคนจะแบบโอ้พอวันเกิดทีนึงโปรเจกต์มันต้องแบบทั่วประเทศทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
อลังอลัง
โอ้ไม่ ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยครับจริง
เออ
ๆ ตอนนี้ผมตื่นเต้นว่าไลฟ์ผมจะร้องเพลงอะไรมากกว่า <laughs> เตรียมเตรียมไลฟ์เตรียมไลฟ์อยู่ครับ
<laughs> ก็รอรอดูเออ